เรียกว่าบุญจันทร์เอ็นคอร์ด
ขอดเพราะอะไร ขอดเพราะยกตู้นี่แหละ FC ก็แนะนำมาหลายอยู่ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มีทุนหนาขนาดนั้นเด้ ทุนเฮาก็เล็กๆน้อยๆเองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องค่อยเป็นค่อยไป สบายดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาพบกับช่องสาวหล้า Channel อีกแล้วเด้อ ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเด้อพี่น้อง หลังจากที่เฮาไปเปิดงานมาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็จนมืดจนค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดเฮือนฮอดซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ ไปพี่น้อง ขนตู้กัน ทางนั้นกะเอ็นขอดแล้วเอ็นขอดอีกอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิขอดจังได๋แล้ว <laughs> เฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะ สู้ๆ บ่จ้า
สู้
สู้ๆ
อาจารย์
น้องกำลังฮอดเฮือนฮอดซานพี่น้องเอ้ย
ได้ก็สู้
เฮ็ดจังได๋สิสู้เพื่อเงินพี่น้องเอ้ย มา ฮอดเฮือนฮอดซานเฮาแล้ว จนมืดจนค่ำพี่น้องจ๋า 1 ล้านกีบ หรือว่า 1,500 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ต่องาน ฝุ่นเคอะเลยนี่กะ มาพี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานเฮาแล้ว เอาอันนี้ลงจากอันไหนเด้บัดนี้ เอาเครื่องเสียงลงจากรถเด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ล็อกประตูก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย ล็อกประตูก่อนนี่ สาวหล้าสิล็อกอันนี้ไว้เนาะพี่น้อง ล็อกประตูไว้ อย่างน้อยกะกันได้เด็กน้อยกะเอาเนาะพี่น้อง ล็อกประตูก่อน เพื่อความปลอดภัยของเฮาเด็กน้อย ล็อกประตูพี่น้องจ๋า ไปบัดนี้ สู้ๆ มีงานค่อยมีเงิน ถ้าไม่มีงานไม่มีเงินแน่นอน กระบะเฮากะยังบ่มีโอกาสได้ล้างเนาะพี่น้อง ฝุ่นเคอะเลย จังได๋คุณพ่อ
ฮะ เต็มที่เลยช่วงนี้
เต็มที่เนาะ บ่มีงานต่อบ่
มี มี
มี
เดือน 2
เดือน 2
วันที่ 17
เดือน 2 วันที่ 17 แล้วก็เดือน 3 วันที่ 1
เออ
งานเข้ารัวๆ แต่คือว่าแหละ
บ้านทำพระกระจอง แต่ว่าบ่สามารถไปได้
อยู่ไสบ้านทำพระ
เกือบ
เอื้อยเว้า เอื้อย
วิทย์บ้านเราไป
เพลง
โอ้ ไกลเด้
บ้านทำพระ
อยู่ไส อยู่ไสนะ
วิทย์บ้าน
ประมาณหลายไปได้ว่า 2,000 คือเก่าบ่
วิทย์บ้านเรา
ยัง
อยู่ไส
วิทย์บ้านเรา
บ่ทันได้คำตอบดอก แถวบ้านเรา แถวโนนวิไล
วิทย์บ้านเรา เลยไป ขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
บ่เห็นบ่
บ้านที่รถแตก
โอ้
บ้านทำพระ
บ้านเรา
เออ
เราน้อยเราใหญ่นะบ่
เออ เราน้อยเราใหญ่นะ
วิทย์แต่แม่บ้านเราไปได้บ้านทำพระ
บ่ เฮา
เอาไปรับ
เฮาเอารถไถไปบ่ได้ดอก
แล้วมันไกลโพดอยู่
บัดนี้เฮาสิมาอัดใส่รถวีโก้นี่บ่ไหวเด้
บ่ได้
บ่ไหว
มีทางเดียวคือคะแนนราคาได้ก็จ้างฮุนไดอย่างเดียว
จ้างฮุนไดไผ
อ้าว หาฮุนไดนี่แหละ หาฮุนไดจ้างไปนี่แหละ
เดี๋ยวเอา 10 ล้อมาแก่ให้
เอาได้ เอาของบ่ดอนนะมาแก่
เอา 10 ล้อมาแก่ให้ เดี๋ยวว่าต้องล็อกคิวไว้ก่อน ต้องมือใด
เอา
เอา 10 ล้อมาแก่ไป เอ้ย แล้วก็ล็อกคิวไว้
คะแนนว่าสิเอารถไถนี่ แตงแน่น แตงแน่น แตงแน่นนี่
ไกลโพด
ไกลโพด
โอ้ เพื่อสิฮอดเนาะ เอ้ย
มันสิบ่ออกแต่ 10 โมงอยู่ว่ะ
บ่แล้วกันไป ไปแต่เช้า
ฉะนั้นแล้ว
ไปแต่เช้า ไปตั้งไว้
ครับ
ถ้าเป็นยามไปเปิดแล้วเอากระบะไป
เออ ยามไปเปิดน่ะมันบ่ยากดอก คะแนนขี่กระบะนั้นบ่ไกล
เดี๋ยวอย่างเดียวด่าน
แต่ขี่รถไถนี่แหละ
ยากเครื่องด่าน
อาจารย์นี่ยังบ่มีใบขับขี่
บอกก็แหละ ต้นมันเจ้าก็ยังบ่ได้เห็นมื้อนี้ คันเจ้ามีเบี้ยมันขอแน่มื้อนี้ เดี๋ยวสิมาปลูก
นั่นแหละ แฮงสิได้หลายกระทง
มาพี่น้อง เอา อ้าย เจ้าคือบ่เอามาเป่าก่อนนี่
เอามาเป่าแม่
เอามาเป่าก่อนเลย บ่ไหวเด้ ฝุ่นเคอะอยู่ เสียบปลั๊กเป่าก่อนเลย
ได้ป่ะ ใบขับขี่บ่มี อ้าว ต้นมันจะ เบี้ยมีบ่ ขอแน่ เสียมาปลูก
อ๋อ
ใบขับขี่
เป่าฝุ่นออกก่อนพี่น้อง เราต้องดูแลรักษาเขาหน่อยนะ
ดูแลรักษา
เนี่ย ฝุ่นเคอะเลยนี่นะพี่น้องเอ้ย บ่ไหว
ตายแล้วพี่น้องเอ้ย
เป่าฝุ่นออกก่อน
สิล่มสิ
ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องจ๋า
มากคือกันแหละเด้อ วงดนตรีบุญจันทร์
บุญจันทร์เอ็นคอร์ด บุญจันทร์เอ็นคอร์ดพี่น้องจ๋า
เอ็นคอร์ดพี่น้อง
นี่
ต้องใช้รถสองคัน
ต้องใช้รถสองคันพี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าไอ้เอาพาวเวอร์กับตู้แร็กขึ้นนี่ก็ได้ แต่ว่าเฮาสิแล่นแบบระวังเนาะ เพราะว่าพาวเวอร์มันค่อนข้างสิ
ชอดชอดนี่
อ่อนไหวเด้พี่น้อง เบิ่งแน่ ฝุ่นกระบะพี่ สลาพี่น้องผู้ โอ้ย สงสารรถเด้ ออกรถมา 7-8 แสน มารับฝุ่นประเทศลาวนี่ โอ้ย ยอมเด้ ฉันเสียดายรถฉันจังเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะดูแลให้ดีที่สุดนะลูก เดี๋ยวสละสิสปอกสปาก่อน บ่ไหว อีต้นรถเด้ นี่ก็ power เนาะพี่น้องอยู่นี่ บรรทุกอะสลาบ่ได้บรรทุกหนักดอกเด้อพี่น้องแต่ว่าฝุ่นนี่แหละ พี่น้อง FC ก็แนะนำมาเพิ่นบอกว่าให้เบิ่งหมอกล้องเด้อเพิ่นว่าถนนเมืองลาวมันบ่คือเมืองไทยให้คอยเบิ่งหมอกล้องเด้อว่าซั่นเอาออกมาล้างตลอดเพิ่นว่า
แม่
สลาอ่านถูกคอมเมนต์เด้อพี่น้องไผแนะนำมาสลาแคปไว้แคปไว้แล้วก็เอาให้พอเพตตี้อ่านเนาะ ให้พอเพตตี้ศึกษา
มากล้องมันประมาณเดือน2 เดือนเท่ากระเป๋า มั่งมาเป่า
นั่นแหละให้ล้างหมอกล้องเพิ่นว่า
มั่งมาแล้ว
ฮะพี่น้อง เมื่อนี้ ก็เซ็ตซับไปแล้วอีกหนึ่งงานเนาะแต่ก็มีงานจ้องออกมาอีกเข้ามาอีกสองงานแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าเป็นเดือน2กับเดือน3เนาะ
2กับเดือน3
ช่วงใกล้ๆนี่คือยังบ่มีแม่นบ่
ยัง ผู้ใดสิจองก็จองเด้อ
ได้จอง
สิได้ล็อกไว้
ที่ได้ล็อกคิวเนาะพี่น้องเนาะ
ล็อกคิวแล้วก็ แต่ว่าสิบ่ได้รับงานน่ะนะ
แม่นแหละพี่น้อง
คือมื้อนี้ก็
ปิ้งสิ่งมาอุ่น
ถ้าที่จริงแล้วเนาะ เฮาก็ติดงานเนาะ
หนึ่งอยู่เด้
ดีนะทางกันพ่อบ้านนักสไลด์โทรมาก่อนเนาะ
เป็นหยัง เป่าฝุ่นพี่น้องเป่าฝุ่นออกก่อน ลุงเป่าว่าซั่น ลุงเป่าแล้วลูกเอ้ย มามามาพี่น้องเอ้ย เมื่อไหร่กับปีใหม่ปีเหมือนเนาะพี่น้องเนาะหับงานรัวๆขึ้นมาอยู่เพื่อนอยู่ซ่านคนเงินคนทองเขาบ้านเนาะพี่น้อง เอ้าเจ้าบ่ได้เป่าบ่ายตัวนี้นะ
หลังจาก ไปเปิดงานเปิดการแล้วพี่น้อง เดี๋ยว
เป็นอย่างได้ความรู้สึก
เมื่อยตอนนี้
เมื่อยว่าซั่น
รู้จักได้ว่ามันนอนอยู่ใจดี อยากอาบน้ำแล้วก็นอนตึมเลย สองงานซ้อนพี่น้องเอ้ยตายตาย
นี่แหละพี่น้อง
มันมีอีกงานหนึ่งพอยังนอกก็ยอมเลยเด้อเบียร์
บอกคือได้ว่ายอมแต่มาหางาน
ยอมเบียร์ยอมเบียร์
แม่นบ่
จากใจมันมาดิ
ก็จากใจ
ตอนอยู่ผมก็ไม่ได้บอกได้นี่นะ
เอามาอีกเอามาอีกบ่
เขายังไงหยุดหยุดคงไปคงไป
คือเลย บุคือเลยยอม
คอทองแดงเนี่ยเป็นคอทองแดงไปเลยพี่น้องเลย
เอาอันนี้อ่ะ งานช้างพี่น้องจ๋ากว่าจะยกลงเสร็จก็เอ็นคอร์ดไปอีก มัดหนึ่ง สมชื่อวงบุญจันทร์เอ็นคอร์ด
นี่10 งานนี่พอแห้งอยู่
พี่น้อง FC ก็แนะนำมาว่า เป่าฝุ่นออกก่อนพี่น้องเลย
อยู่นี่อยู่นี่น้อยลงนะ
แค่เปิดถือแล้วถือได้บอลเรียกค่ะ
อย่าไปตัดอะไรเต้นตามเนี่ย ใครจะตื่นเต้นนะไปเห็นคนดัง
เปลี่ยนชื่อให้เขาซะงั้นบ่
อาเตียงข้ามอะไรกันจะว่าอาเตียงข้ามกับเตียงข้ามเหรอ นี่เลย
ตื่นเต้นเห็นเบาเตียงทองพี่น้องเอ้ย
เตียงข้ามกับเตียงข้าม
เบาเตียงทอง จนจืดเอิ้นชื่อผิดเบาเตียงคำว่าซั่น
โอ้
เบาเตียงคำก็เบาเตียงทองก็สิบอกว่าบ่ตกลงเจ้าติดตามอ้ายบ่นี่
เตียงข้ามกับเตียงข้าม
ลูกบ่ลูกมาจากเถื่อ
บอกแล้วว่าสิลงไป
บอกแล้ว เขาค้นเครื่องค้นยังแล้วสิลงไปอยู่ดอกว่าซั่นบ่ต้องน้อยใจอีหยังแล้ว
อาจารย์ว่าเบิดเดือไปเนี่ยยอด
เอาว่าบ่ได้เด้เนาะคะแนนว่าสวยขึ้นน่ะห่วยอีหยังก็อยากเฮ็ดเด้ล่ะ
ไม่
อีหยังแซ่บแล้วแล้วบ่ พ่อใหญ่เสิร์ชบ่โอ้ยหายงอนทันทีได้กินอบหมา
เป็นนกกี่เต่าลูกสาวเขาก็ได้แล้ว
คนหน่อยก็แล่นน้ำก้นว่าซั่นพี่น้อง
น้ำออกเลย เรียกว่าบุญจันทร์เอ็นคอร์ด
ขอดเพราะอะไร ขอดเพราะยกตู้นี่แหละ
แม่
FC ก็แนะนำมาหลายอยู่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาบ่ได้มีทุนหนาขนาดนั้นเด้ ทุนเฮาก็เล็กๆน้อยๆเองเนาะพี่น้องเนาะ เฮาต้องค่อยเป็นค่อยไป
แต่ติดรถเลยก็บ่ได้บ้านเฮา ว่าง่ายว่าบางทีบางหม่องครับรถก็ลงบ่ได้
แม่นเพราะรถมันลงบ่ได้นะบางหม่องก็คือยังคือ
เป็นแบบ
คือยัง
ไปมื้อนี่แหละมันก็ล่ะ
แม่นมันก็เฮาต้อง
ไปมื้อนี่บัดช้ำนี่บ้านหูหางตู้ลงไปรถมันลงบ่ได้
บัดนี้เฮือนเขามันบ่ได้มีหนาบ่ได้มีหนาทางกันทุกคนเลย
แม่นแม่นมันมีหนาทาง
มันต้องแบบว่า
ครับติดรถ
สถานที่หมองตั้งก็บ่ค่อยมีหั้นนะเว้าง่ายๆเลย
ความสะดวก
มามาพี่น้อง
แพงกว่ากันเด้ มาแพงกว่าเนี่ย
มาพี่น้องชิ้นสุดท้ายแล้วเด้อนี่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  อยู่ในสภาพเดิมนะ นี่พี่น้องเอ้ยเครื่องทำมาหากินของพอแพตตี้ ลงทุนหลักแสนมารับเงินหลักพัน แต่ก็ไม่เป็นไร มันคือความสุข
ความสุข
มันคือความสุขจ้ะ
ก็ได้กินเบียร์ก็พอ
เอา FC บอกว่า งานเปิดเครื่องเสียงเนี่ย ได้ทั้งกินได้ทั้งเงินเหล้าเบียร์ไม่ต้องพูดถึง
แม่น
ว่าซั่น
เป็นความเป็นความ คุ้มอีหลีพี่น้องเลย
มันบูนตักมีอย่างโคตรหัว
สี่ ห้า
หก บ่ว่างทางจะขึ้นมา
8 9 10เออครบพอดี
ครบพอดีบ่
นับทรัพย์รับทรัพย์
รับทรัพย์
นี่พี่น้อง2 ล้าน
2 ล้านเลยพี่น้อง
อันนี้200,000พี่น้อง 200,000กับเมาหนึ่ง
200,000กับเมาหนึ่ง
บ่หนึ่งแล้วบ่
นี่
เมาจะได้แหละ
ผัวที่ดีพี่น้อง
เออแน่
ทุกบาททุกสตางค์
เรื่องแน่
ยืนให้เมีย
เรื่องแน่นี่
ผัวหาเมียรับเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ทางนี้
เงินผัวก็คือเงินเมีย
ก็ยืนให้เมียพี่น้อง
เงินผัวก็คือเงินเมียซะ
เงินผัวก็คือเงินเมีย
จงจำไว้นะเงินผัวก็คือเงินเมียเงินเมียก็คือเงินเมียอีก
เงินเมียก็คือเงินเมีย นี่พี่น้องรับทรัพย์
ก็
โอเคพี่น้องงานเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะภารกิจเฮามื้อนี้ก็คือเสร็จแล้วนี่ตู้ก็มาตั้งเรียนกันไว้อยู่เฮือนคือเก่าเนาะช่วงนี้ยังบ่ทันได้มีคิวจองเนาะพี่น้องแต่ว่ามีช่วงเดือน2แล้วก็เดือน3เนาะพี่น้องเนาะจองมาแล้ว2คิวพี่น้องจ๋า ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันมีเนาะก็พักผ่อนไปพอปกติก็สิไปเริ่มเฮ็ดเวียกเนาะมื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดเฮือนให้เอื้อยคือเก่าหั่นแหละพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็นี่พี่น้องรับทรัพย์อีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ1 ล้านกีบเนาะก็ให้น้องเคยไป200,000เนาะพี่น้องเจ้าของก็เหลือ800,000ก็โอเคได้อพี่น้องอย่างน้อยเฮามีรายได้เข้ามาหานะมันเป็นสิ่งที่บ่หลวงบ่หลายมันก็คือรายได้ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าบอกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาเนาะพี่น้องเนาะบาทหนึ่งสตางค์หนึ่งกีบหนึ่งสองกีบมันก็คือเงินน่ะนะพี่น้องเฮาอ่ะรู้จักแบ่งใช้แบ่งจ่ายเฮารู้จักแบบว่าหาเงินมันก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาบ่หานี่เงินบ่มาหาเฮาเด้ถ้าเฮาหาน่ะเงินก็อยากอยู่นำเฮาเนาะพี่น้องได้มาแล้วก็ รู้จักใช้แบ่งสรรปันส่วนให้มันเป็นเนาะใช้เงินให้เกิดประโยชน์ที่สุดเนาะพี่น้องสำหรับสละนี่บอกเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยใช้คำว่าใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อที่ใช้บริการขอให้เจ้าภาพเฮงๆรวยๆเนาะขอให้เพิ่น หังมีดีได้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สละก็จะขอจบคลิปสำนี้ก่อนเด้อขอให้พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สละนี่เด้อสบายดีสวัสดีค่ะ